คอนเทนเนอร์วินาศเจอพายุแรงซัดเรือขนส่งศูนย์ตกทะเล หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ตู้ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ เรามีเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ของการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ระหว่างประเทศ เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรไปฟังได้ที่คลิปนี้ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ คอนเทนเนอร์วินาศ South China Morning Post เผยแพร่คลิปความเสียหาย เรือขนส่งบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดยักษ์เต็มลำ เดินทางจากจีน มีจุดหมายไปที่อเมริกา แต่ไปไม่ถึงไหน เจอพายุซัด ขณะอยู่ในน่านน้ำในประเทศญี่ปุ่น จนกองตู้ล้มระเนระนาด สูญไปกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ตู้ เชื่อว่าเป็นความเสียหายสูงสุดในประวัติศาสตร์ของเรือขนส่งสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ Daily Mail รายงานว่าเรือลำดังกล่าวชื่อ One Epus ติดธงญี่ปุ่น เป็นของบริษัท Ocean Network Express มีขนาด สามร้อยหกสิบสี่ เมตร บรรทุกคอนเทนเนอร์ได้ราว หนึ่งหมื่นสี่พัน ตู้ เดินทางมาถึงท่าเรือโกเบของญี่ปุ่น เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หลังจากเดินทางมา แปด วัน ในทะเลแปซิฟิก คนบนเรือแจ้งว่าระหว่างทางเจอคลื่นลมแรงมาก คลื่นสูงถึง สิบห้า เมตร ซัดเอาคอนเทนเนอร์ร่วงระเนระนาด และตกลงไปในทะเล หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ตู้ ส่วนเจ้าของและผู้จัดการเรือเปิดเผยว่า เรือติดตั้งอุปกรณ์ดี เครื่องยนต์มีสภาพดี และมีผู้ควบคุมที่ฝึกฝน มีประสบการณ์มาเป็นอย่างดี ความเสียหายที่เกิดขึ้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียด รวมถึงวิธีการโหลดสินค้าอุปกรณ์ และความพร้อมที่จะเผชิญกับสภาพอากาศเลวร้าย เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความเสียหายเช่นนี้อีก ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก South China Morning Post และขอขอบคุณเนื้อข่าวจากข่าวสดออนไลน์นะครับ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดความเสียหายอย่างใหญ่ในวงการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ